ว่าถ้าทำพิธีกรรมแล้วเนี่ยโอ้โหจะอยู่ยงคงกระพันเลยนะฮะ โอ้ พิธีกรรมเข้มขังเลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือพิธีกรรมแช่ว่านยาฮะเป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ชั้นสูงที่วัดเขาอ้อตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
อ๋อ ว้า
คนเข้าไปกันเยอะคนที่เขามีความเชื่อด้านนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเป็นพิธีสำคัญเลยนะที่วัดเขาอ้อนิยมใช้ประกอบพิธีกรรมก็คือพิธีกรรมแช่ว่านยานี่แหละเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
อย่างแรกเลยนะเขาเชื่อกันอย่างนี้ว่าจะสามารถรักษาโรคภัยได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นการถ่ายทอดสืบต่อกันมาอย่างยาวนานเขาบอกว่าเลื่องลือไปทั่วทิศเลยนะใครที่มีความเชื่อด้านนี้ก็ต้องมาที่วัดแห่งนี้ การแช่ว่านยาเนี่ยเขาบอกว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งท่านลงไปนอนแช่ในว่านยาแบบนี้แล้วแล้วก็ได้ทำพิธีปลุกเสกตามหลักวิชาไสยศาสตร์จากพระอาจารย์ผู้มีอาคม
อืม
จะทำให้ชายผู้นั้นอยู่ยงคงกระพัน
อืม
ตีรันฟันแทงอะไรแบบเนี้ยยิงแทงไม่เข้านั่นคือความเชื่อนะแต่ไม่ต้องไปทดลองหรอกนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ อา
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 เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่แต่อย่างนี้เมื่อไปทำการแช่แล้วเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการรักษาศีลรักษาตามข้อห้ามต่างๆอย่างเช่น
ค่ะ
เขาบอกว่าห้ามกินปลาไหลเลยไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
มะละกอก็ไม่ได้ ผักใต้บ่อทุกชนิด
ฟักได้ไหม เออ
ผักตำลึงยังไม่ได้เลย
อา
และที่สำคัญห้ามผิดลูกเมียคนอื่นไม่งั้นไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำไปมันเสื่อมมันสลายมันหายลงไปอย่าง
อา
เอาจริงๆอย่างน้อยต้องรักษาศีลห้าได้
แน่นอน
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละครับน้องใบตองยังไงซะขอขอบคุณภาพนี้กับข้อมูลดีๆจากคุณกิตติพล
อืม ค่ะ
_304 ใน TikTok ด้วยนะครับ
คุณชนะ